เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาแล้วมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Altis ปี สองพันห้า นะครับ ขายกันถูกๆครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถสภาพยังดี ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อกับข้าว ขับเดินทางไกลได้สบายครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารครบ ใช้น้ำมันล้วนๆครับคันนี้เครื่องเดิมครับ สาม แซด แซด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รถขับใช้งานได้ปกติดีเลย เดินทางไกลได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างไม่ดัง ขับดีมากๆ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ สีสันยังสวยยังเงางาม พร้อมใช้ได้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่หนองจอกคูซ้ายครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนครับ เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ คันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน แต่สภาพดีครับ เจ้าของ service มาให้เรียบร้อยไปใช้ต่อได้อีกยาว สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ